สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ <coughs> ความสัมพันธ์นะคะของส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมของจำนวน 0 ถึง 5 นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมกัน แต่จะเป็นจำนวน 6 ถึง 10 นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะค่ะ เรามาดูนะคะความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมของจำนวน 6 ถึง 10 นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูโบนะคะก็มีสถานการณ์จำลองเหตุการณ์นั่นเองให้เราดูนะคะ คุณครูโบมีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีบ่อปลา มีบ่อน้ำนั่นเอง ในบ่อน้ำมีอะไรเอ่ย ให้เราสังเกตด้วยนะคะ ปลาแล้ว1ตัว 2ตัว 3ตัว 4ตัว 5ตัว 6ตัว แสดงว่าในบ่อน้ำมีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะ 6 ตัวนั่นเอง คราวนี้เราจะมาแยกปลานั้นใส่ในโถ ดูซิว่ามันจะมีทั้งหมด2โถนะคะ ให้เราแยกปลาทั้งหมด 6 ตัวนี้ใส่ในโถ เรามาแยกกันค่ะ เรามาดูนะคะ โถที่1 คุณครูให้มีปลากี่ตัวนะ มีปลาอยู่4ตัวนั่นเอง โถที่2 มีกี่ตัว 2 ตัว ดังนั้นปลาทั้งหมดมี6ตัวครบหรือยังคะ ครบแล้ว คุณครูก็ได้โถหนึ่ง 4 ตัว อีกโถหนึ่ง 2 ตัวค่ะ ต่อไปค่ะ ครูแยก เอาแค่ตัวเดียว มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด 5 ตัวเนาะ โอเค คราวนี้ ก็จะได้เป็น 1 กับ 5 นั่นเอง รวมกันได้เท่าไหร่ ได้ 6 นะคะ ต่อไปค่ะ 1 ตัว 2 3 แล้ว 3 นะคะ ตัวนึง ได้อย่างละ 3 ตัวนะคะ 3 กับ 3 รวมกันก็เป็น 6 นั่นเอง ต่อไปค่ะ โถนึงไม่มี แสดงว่า โถนี้กี่ตัวเอ่ย โถนั้นคุณครูไม่เอาใส่ไปเลยสักตัวหนึ่ง อีกโถนึงก็แสดงว่าเป็น 6 0 บวก 6 ก็ได้ 6 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราจะมาเขียนแบบเป็นวงกลมแยกระหว่างส่วนย่อยกับส่วนรวม ซึ่งส่วนรวมจะเป็นวงกลมใหญ่ แล้วก็แยกออกไปเป็นส่วนย่อยเป็นวงกลมเล็กนะคะ เรามาดูกัน สำหรับโถที่ 1 เราแยกได้นะคะ โถหนึ่งได้ 4 ตัว อีกโถหนึ่งได้ 2 ตัว ซึ่งรวมกันก็มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ 4 กับ 2 คือส่วนย่อยของ 6 นะคะ ส่วน 6 เป็นส่วนรวมของ 4 กับ 2 นั่นเอง ต่อไปค่ะ สำหรับอันที่ 2 ที่คุณครูแยกก็คือ 1 กับ 5 นะคะ ซึ่ง 1 กับ 5 รวมกันก็มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ต่อไป 3 กับ 3 รวมกันก็มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป 0 กับ 6 รวมกันก็มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นนะคะว่าจำนวนที่เราเอามาเป็นส่วนย่อยรวมกันก็มีค่าเท่ากับ 6 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไปต่อเลย มาค่ะ เรามาฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกคิดกัน เรามาดูนะคะ เขาบอกว่า จับปลา 8 ตัว จากอ่างแก้วใบใหญ่ ใส่อ่างแก้วใบเล็ก2ใบ จะได้อย่างละกี่ตัว เขียนจำนวนปลาในช่องว่างที่เป็นไปได้ทั้งหมด และวาดรูปปลาในอ่างแก้วใบเล็ก สำหรับวาดรูปปลาคุณครูเสกไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะมาดูอ่างปลาเล็กกันที่คุณครูโบจับ ปลาเข้าไปแล้ว อ่างแรกคุณครูโบไม่มีนะคะคุณครูโบไม่ได้จับลงค่ะ ก็จะได้0นะคะ เพราะไม่มีเลย ดังนั้นอ่างตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ8นั่นเอง ต่อไป ในอ่างนี้คุณครูโบให้มา1ตัว ใช่แล้วค่ะ อีกอ่างเท่าไหร่คะ7ตัวนั่นเอง ใช่ค่ะ เลข7คุณครูนะคะ ต่อไป คุณครูให้มากี่ตัวคะเนี่ย2ตัว อีกอ่างเหลือเท่าไหร่คะ6ตัวนั่นเองค่ะ เมื่อ2รวมกันกับ6ก็มีค่าเท่ากับ8นะคะ ต่อไป ให้3ตัว แล้วอีกอ่างก็จะเหลือ5ตัวนั่นเอง ค่ะ สุดท้ายแล้ว มีอยู่4ตัว นะคะ4ตัว อันนี้ก็มี4ตัว รวมกันก็มีค่าเท่ากับ8นั่นเองให้เราสังเกตดูนะคะจำนวนทั้งหมด ในที่เราทำ นะคะไม่ว่าจะเป็น0กับ8 1กับ7 2กับ6 3กับ5 4กับ4ต่างรวมกันก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับ8นั่นเองนะคะดังนั้น ส่วนย่อยส่วนรวมก็จะมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ค่ะ เมื่อส่วนรวมจำนวนที่รวมกันก็จะมีค่าเท่ากับส่วน เมื่อส่วนย่อยขอโทษทีค่ะ ส่วนย่อยเมื่อเอามารวมกัน ก็จะมีค่าเท่ากับส่วนรวมเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น0บวก8ก็มีค่าเท่ากับ8 1บวก7ก็มีค่าเท่ากับ8 2บวก6ก็มีค่าเท่ากับ8 3บวก5ก็มีค่าเท่ากับ8 4บวก4ก็มีค่าเท่ากับ8ค่ะเขาทำให้เราคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีแค่จำนวน2จำนวนที่บวกกัน สามารถมีจำนวนต่างๆที่สามารถบวกกันแล้วได้8เหมือนกันนะคะ ค่ะ คราวนี้ต่อไปให้พวกเราทำงานนะคะ ให้พวกเราทำงานนะคะ หน้า 38 39 แล้วก็ 40 นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า ค่ะ สำหรับวันนี้ก็คุณครูโบก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย